ที่ดินเป็นสวนผสมครับ มีพวกมะขาม มะม่วง ลำไย ส่วนด้านหน้าจะเป็นสวนส้มครับ ที่ดินตรงนี้ห่างจากสนามบิน สี่สิบสี่ กิโลครับ ที่ตั้งอยู่บ้านโป่งเกลือ อันนี้ไม่แน่ใจต้นมะขามอะไร อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งครับ ฝรั่งขี้นกขอกันแล้วกันครับ อันนี้เขาเรียกต้นมะแขวนครับ นี่ครับเราก็จะถึงแล้วครับ
นี่เขตนี้ไปหัน
อยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูที่ดินครับ ขายไร่ละสองแสนสอง ด้านหน้ากว้างอยู่หนึ่งร้อยยี่สิบแปดเมตรครับ นู่นครับตั้งแต่ตรงนู้นครับต้นไม้ใหญ่นู่นครับ วิ่งไปถึงนู่นครับ ในที่ก็จะเป็นสวนผสมครับ มีพวกมะขาม มะม่วง ลำไย ที่ติดกับถนนนะครับ สาธารณะครับ อนาคตอาจจะเป็น ลาดยางมาตอยครับ มีไฟฟ้ามาถึงหน้าบ้านครับ ส่วนด้านหน้าจะเป็นสวนส้มครับ ที่ดินตรงนี้ห่างจากสนามบิน สี่สิบสี่ กิโลครับ ห่างเซ็นทรัล สามสิบหก กิโล เข้าจากทางหลักครับ จากถนนสายเทิงเชียงรายครับ เข้ามาอีกประมาณ สามจุดสี่ กิโลครับ ที่ตั้งอยู่บ้านโป่งเกลือ หมู่ที่ สิบแปด ครับ ตำบลดอยลาน อำเภอเมือง จังหวัดเชียงรายครับ นี่ครับ ด้านหน้าก็จะเป็นสวนส้มครับ ด้านข้างก็จะเป็นสวนยางครับ ติดถนนลูกรังครับ โฉนดตรงนี้จะเป็นสามแปลงนะครับ แปลงด้านหน้าเลขหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์สี่ครับ หน้าสำรวจห้าสามหนึ่งศูนย์เลขที่ดิน สองสี่สามครับ แปลงหน้าสุดจะมีเก้าไร่กว่าครับ เก้าไร่ห้าสิบห้าตารางวา ส่วนแปลงข้างบนครับ บนสุดเลขโฉนดหนึ่งศูนย์หนึ่งสี่เก้าสามหน้าสำรวจ ห้าสามห้าหก เลขที่ดินสองแปดสองครับ ตรงนี้จะมีอยู่หนึ่งไร่ กับอีกแปดสิบแปดตารางวาครับ
ส่วนอีกหนึ่งแปลงเลขที่โฉนด หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าห้าห้า หน้าสำรวจ ห้าสามเก้าเจ็ด เลขที่ดิน สองเจ็ดแปด เนื้อที่สองไร่หนึ่งงาน หกสิบสาม ตารางวาครับ
ในที่ก็ จะมีบ่อน้ำครับนี่ครับ มีบ่อน้ำหนึ่งบ่อ ตรงนี้จะเป็นเนินเขานะครับ ข้างล่างจะเห็นวิวข้างล่าง นู่นครับ นี่ขนาดบนเขายังเก็บน้ำได้ครับ ในสวนก็มีนี่ครับ ต้นมะม่วงครับ อันนี้เป็นมะม่วงมันครับ ต้นมะขาม อันนี้ไม่แน่ใจต้นมะขามอะไร ครับ อันนี้ก็ลำไยครับ นี่ก็ต้นลำไยครับ ตรงแปลงข้างหน้าก็จะเป็นสวนสวนยางครับ นี่แปลงด้านข้างครับ อันนี้ไม่แน่ใจต้นอะไร เหมาะทำเป็นบ้านสวนครับ อันนี้ก็ต้นลิ้นจี่ครับ นู่นนะครับ ขึ้นไปสุดนู่นเลย สุดข้างบนเลยครับ นี่ครับ ข้างล่างก็จะเห็นวิวครับ วิวสวนส้มครับ ลมเย็นมากครับ มีทั้งหมดสิบกว่าไร่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นฝรั่งครับ ฝรั่งขี้นก มีอยู่หนึ่งลูก ขอก็แล้วกันครับ อืม หวานอยู่ครับ นี่ครับ นี่ก็ใช่ทั้งหมดครับ อันนี้เขาเรียกต้นมะแขวนครับ ต้นพวกนี้จะมีหนาม ปลูกเองไม่ค่อยเป็นครับ ต้นนี้ครับ มันต้องขึ้นเองตามธรรมชาติครับ นี่ครับ สุดเขตอยู่ตรงนี้ครับ ขึ้นไปนู่นอีกครับ ข้างบนมันเป็นป่าครับ ผมเดินเข้าไปไม่ได้ นี่อย่างพวกต้นกอไผ่พวกนี้ก็เป็นของเราทั้งหมดครับ โอเคก็จะประมาณนี้ครับ โอเค สวัสดีครับ